เสร็จแล้ว สับ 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 สับแล้วก็มาแช่น้ำ แช่น้ำไว้หนึ่งคืน หน่อไม้ดอง ยายวิมลศรีสับ สับแล้วก็จะแช่น้ำไว้หนึ่งคืน พรุ่งนี้ค่อยเอามาผสมกับเกลือ ผสมเกลือแล้วก็เอาใส่หม้อเนาะจ้ะเนาะ เอาใส่หม้อนี่ นี่ ยายวิมลศรีทำหน่อไม้ดองเป็นแล้ว ขาวจูนพูน มาเอาไปต้มไปแกงเด้อ เอาไปผัด เอาไปแกง เฮ็ดไว้เนาะ ยามเวลามีหน่อไม้ก็เฮ็ดไว้ ถึงเวลาไม่มีก็เอาออกมากิน นี่คือหน่อไม้ดองของยายวิมลศรี เฮ็ดไว้ ยามมีหน่อไม้ก็สับไว้ ทำหน่อไม้ดองไว้ สับ สับแล้วก็แช่น้ำ พรุ่งนี้ก็เอามาซาวกับเกลือ ซาวใส่เกลือแล้วก็เอามาผสมกัน ผสมกันกับนี้เลย ใส่น้ำเข้ามา ปิดไว้ วิธีทำหน่อไม้ดองของยายวิมลศรี สับ สับเสร็จแล้วก็จะแช่น้ำไว้หนึ่งคืน แช่น้ำไว้มื้ออื่นก็เอาเกลือมาซาว เอาเกลือซาวแล้วก็เอาใส่ถังด้วยรวม ใส่ถังรวมเลย แล้วก็เอาน้ำซาวเข้าใส่เนาะจ้ะเนาะ เอาหมักไว้กินนานๆ ยายวิมลศรีทำหน่อไม้ดอง มีหน่อไม้มาบัดใดยายวิมลศรีก็สับแช่น้ำไว้ สับแช่น้ำไว้หนึ่งคืน พรุ่งนี้ก็เอามาซาวเกลือ แล้วก็เอาผสมกับที่ทำไว้ก่อนแล้ว เก็บไว้กินนานๆ จ้า คลิปยายวิมลศรีทำหน่อไม้ดอง จบแล้วนะคะ ขอบคุณที่รับชม